TikTokUni จัดกิจกรรมครบรอบ 3 ปี แค่ใช้2แฮชแท็กนี้ดันยอดวิว สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ TikTok เขาจัดกิจกรรมนะครับ TikTokUni นะครับครบรอบ 3 ปี มี2แฮชแท็กที่เราต้องใช้เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็คือ 1 เลยรู้จัก TikTok นะครับ อันนี้อ่ะรู้จัก TikTok 2 นะครับ TikTokUni อ่ะให้ใช้อันนี้นะครับ แล้วก็คลิปเนี่ยให้เข้าร่วมส่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด15 คลิปวิดีโอขึ้นไปนะมีความยาวแนะนำก็ควรจะเกิน ในนี้มันไม่ได้บอกนะครับว่ากี่นาทีนะครับ ก็ควรสักจะ1นาทีถึง2นาที แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นวิดีโอสายความรู้เนาะแล้วก็ให้ติดแฮชแท็กเวลาที่เราทำคลิปเนี่ย แล้วก็ให้เราใส่แฮชแท็ก TikTok รู้จัก TikTok แล้วก็ TikTokUni นะครับ ตามที่ผมเขียนข้างบน 2 อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่งไปก็จะมีของขวัญรางวัล มีกรอบรูป แล้วก็มีมือถือนะครับ มีทั้งมือถือ มีทั้ง Android และ iOS แล้วกันนะครับ เข้าไปเปิดหัวข้อเนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้ในกล่องข้อความตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆไป search หาตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับ ตรงกล่องข้อความนะครับอ่ะใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ใครอยากได้รับรางวัลก็ไปทำกันนะครับ แล้วก็เขาสิ้นสุดถึง 30 สิงหานี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ลองไปทำกัน ส่วนเราทำไปเถอะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ติดแฮชแท็กนี้นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะดันหรือไม่ดัน ลองทำดู เพราะว่าหลายๆ คนก็ดัน หลายๆ คนก็ไม่ดันนะครับ ฝากแชร์ด้วย